หลวงพ่ออยู่ตรงที่อับอับ ไอ้นั่นหน่อยนะ
ครับ
บางถ้าถ้า ถ้ามัน
ได้ยินอยู่
ไม่ได้ยิน แล้วก็ช่วยบอกหน่อยจะได้หยุดพูด
ครับครับ
คือที่สมุทัยนี่ เป็นอริยสัจที่สอง มีปริวัติสามหน้า คือตัณหา คือเหตุให้เกิดทุกข์นั่นแหละ เหตุให้เกิดทุกข์มีอยู่นั่นหนึ่ง สอง ตัณหาควรละ สามตัณหานั้นละได้แล้วอย่างนี้ อริยสัจ นี่ เสียงอะไรวะกวน อริยสัจที่สองเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มีอยู่นะ
Meiji, come.
เกิดจากการยึดถือตัณหาสามประเภท คือ กามตัณหา ความพอใจในกาม ภาวะตัณหา ความอยากได้อยากมีอยากเป็น และวิภวตัณหา ความไม่อยากได้ ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นี่คือหลักธรรม คือใจความสำคัญ คือปริยัติของอริยสัจที่สอง สิ่งที่เราควรพิจารณาคือเหตุเกิดทุกข์ คือความยึดถือ ในตัณหา
Place.
ความอยากภาษาบาลีเรียกว่าตัณหา
Looks busy enough in there already.
เป็นสิ่งสำคัญ ที่เราควรเข้าใจ ตัณหาคืออะไร กามตัณหาเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย ตัณหาประเภทนี้หมายถึง ความต้องการ ความสุขจาก สัมผัสทางกาย หรือสัมผัสทางอื่นๆและต้องหาสิ่งมากระตุ้น หรือสนองความต้องการให้ ประสาทสัมผัสอยู่เสมอ นี่คือกามตัณหา ต้องตั้งจิตพิจารณาว่า เวลาที่เราเข้า ที่เรามีความอยาก ในการกระตุ้นประสาทสัมผัส เรารู้สึกอย่างไร เช่น เวลาเรากินข้าว ถ้าในตอนนั้น เรากำลังหิวและ อาหารก็อร่อย เราสามารถรู้จักความอยาก อยากจะกินอีกได้ ลองรับรู้ความ รู้สึกเวลาที่เราได้รับ รสชาติ ที่เราพอใจ แล้วรับรู้ความอยากได้ อาหารนั่นเพิ่มอีก อย่าเชื่อง่าย ลองสังเกตดู อย่าคิดว่ารู้แล้ว เพราะที่ผ่านมามัน
How you doing?
เป็นอย่างนี้มา
I'm doing fine, thank you.
ต้องสังเกต
How are you doing?
เองเวลากินข้าว
Enjoying nothing to do, or are you getting bored?
เวลากิน
Um, not yet.
ของอ
<laughs> No, I had my fun yesterday.
ร่อ ยๆ
Okay.
แล้วดูว่ากิน อะไร
Well, it's good that you create some fun by going to see your friends at the mall.
ขึ้น เกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกอยาก
Yep.
อยากได้อีกที่เกิดขึ้น
Definitely spend your
นั่นคือกามตัณหา
months off.
Mm-hmm.
เราควรพิจารณาความรู้สึก
I I could do
รู้สึกอยาก
stay at home for only for two days and then
อยากเป็นอะไรด้วย ที่ยัง
having a little fun
มี อวิชชา
days kind of resets it.
ความไม่รู้ธรรม
Sure. Sounds
ไม่เห็น
You don't have to
fun.
ธรรม
have fun all day,
เวลาที่ เรา
every day.
ไม่หาของอร่อยๆกิน
<laughs>
หรือไม่อาจ
That's why you want to find the having vacation if they want to go home.
ไม่หาดนตรีเพราะๆ ฟัง เราอาจจะตกอยู่ในห่วงในของความปรารถนา และอยากได้มา คือความอยากจะ
Good afternoon, Jan.
เป็นนั่นเอง
Good afternoon, Anton.
เราอยู่ในกระแสแห่ง
Anton, are you going back this evening?
การกระตุ้น
Okay.
การดิ้นรน
So after my flight.
ให้ตัว เองมีความสุข
Okay.
แสวงหาความร่ำรวยเงินทองหรือ เราอาจพยายามที่จะให้ชีวิตมีความสำคัญด้วยการมุ่งสร้างโลกที่ถูกที่ถูกต้องตามความคิดของเรา ลองสังเกตดู ความรู้สึกอยากเป็นใคร อยากเป็นอะไร ที่นอกเหนือจากที่เราเป็นอยู่ แล้วในปัจจุบัน ลองฟังภวตัณหา ความอยากได้ อยากมีอยากเป็นในชีวิตของเรา เช่น ฉันอยากฝึกสมาธิ ฉันอยาก
Water?
ฉันจะได้ฟังจากความเจ็บปวด ฉันอยากบรรลุธรรม ฉันอยากเป็นพระ ฉันอยากเป็นชี ฉันอยากเป็นฆราวาสบรรลุธรรม ฉันอยากมีเมีย ฉันอยากมีลูก มีอาชีพการงาน ฉันอยากมีความสุขในทางโลก โดยที่ไม่ต้องเสียสละอะไร
กินข้าว ละ
และอยากบรรลุอรหันต์ด้วย เวลาที่เราคิดหวังการที่เราพยายามเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เอามากินข้าวเอาวางไว้
ก็จะเกิดความไม่อยากได้ ไม่อยากมีไม่อยากเป็น
เออ
เรากำลังมีวิภวตัณหานะตอนนี้
เออ นั่งหลับตาฟัง